โอเคครับผมผมก็จะมารีวิวรหัสนะผมที่ผมจะขายในราคา แปดพัน นะผมต่อได้นะครับผม ก็ไม่ได้ขายเต็มนะสามารถต่อได้แต่ว่าผมตั้งไว้ แปดพัน นะ ก็ถ้าใครสนใจนะผมก็สามารถทักเฟซนี้ไปได้นะผม เนี่ยคือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วก็ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวลิงก์เฟซเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่าง ล่างไอคลิปนะผมใต้คลิปนะ มาดูโปรไฟล์กันก่อนเลยขั้นแรก โปรไฟล์ก็เลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับผมไลค์ก็อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย กว่าไลค์นะทุกคน ก็ส่วนขั้นนะผมขั้นก็เป็นขั้นทอง ขั้นทองเต็มเลยนะทุกคน มีแค่ขั้นล่าสุดที่ยังไม่ได้เติมนะผมซีซั่นล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้เติมขั้นนะผมส่วน rank แดงก็ขึ้นตั้งแต่ซีซั่นแปด มาเลยนะผมซีซั่นแปดก็ขึ้นมาตลอดเลยจนถึงซีซั่น ปัจจุบันนี่ก็จน re-rank นี่ยังไม่ได้ขึ้นนะผมแต่ว่าขึ้นมาตลอดเลยตั้งแต่ซีซั่นแปด หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ นี่ครับผมส่วนขั้นก็เหลือแค่ขั้นซีซั่นล่าสุดที่ยังไม่ได้เติมนะ แปดพัน บาทนะผม แล้วก็เออลืมบอกรหัสนี้บวก มันมันมีมันเชื่อมมันผูกกับบัญชี TikTok นะผม TikTok ผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่าๆนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า TikTok ให้ เออเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป TikTok ให้นะผมเนี่ย ผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่านะผมผูกกับ รหัสเกมนี้อยู่นะผมทุกคน ถ้าใครจะซื้อก็สนใจก็ตามที่บอกผมทักเฟซที่ผมขึ้นให้ไปได้นะผม หรือลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปเลยนะผมไม่รู้มันจะแปะลิงก์ได้หรือเปล่านะถ้าแปะไม่ได้ก็ขออภัยด้วย ก็ไปค้นหาเอานะ ก็ไม่ต้องกลัวนะผมว่าผมจะเกรียนจะอะไรนะผม ไม่เกรียนแน่นอนนะผมถ้าเกรียนผมเสียชื่อเสียงนะผมส่วนใครที่จะคิดมาเกรียนผมก็ เรื่องนี้ถึงตำรวจแน่นอนนะผมผมจะอัดคลิปทุกการซื้อขายนะผม เพื่อเป็นหลักฐานนั่นเองนะผมผมจะอัดคลิปไว้นะเวลาซื้อขายอะไรกับใครอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมเพราะเพราะว่าผมจะ ไอเข้าให้ดูทุกอันเปิดให้ดูทุกอันเลยนะผมว่ามีอะไรบ้างนะผมว่ามันคุ้มกับ ราคา แปดพัน หรือเปล่านะผมเห็นคนอื่นร้องแพงกันนะครับผมไปดูกันเลย โอเค ทรงผมนะผมอันขั้นแรกดูทรงผมกันก่อนเลย ทรงผมก็ ทรงผมคอบบ้าทรงผมสิทธิ์ขั้นสูงล่าสุดนะแล้วก็ทรงผมสิทธิ์ขั้นสูง แล้วก็หมวกอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับผมดูเอาเองนะครับผมผมจะกดไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนดูตามเอานะผมว่า มันจะคุ้มหรือเปล่านะรหัสราคา แปดพัน นะผม หรือว่ามันแพงเกินไปอย่างที่เขาว่าก็ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมก็มารีวิวให้ดูนะเผื่อใครสนใจหารหัสเล่นอยู่แล้วงบเยอะๆหน่อย ผมว่ามันก็ สำหรับผมไม่คุ้มนะ แค่กล้ามทองแค่แค่กล้ามทองก็หมดไป เอสองพันบาทแล้วอ่ะ <laughs> จะเอาอะไรมากมาย แล้วก็ชุดเนี่ยเอสเลซี่ล็อกซี่เนี่ยทรงผมเนี่ยที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย ผมหมดไปสองพันห้าร้อยบาทอ่ะเออ แค่สองชุดก็หมดไปสี่พันแล้วอ่ะจะอะไรครับจะอะไรจะจะบอกว่าไม่คุ้มมันก็ไงแค่ไม่มีปืนเวลเจ็ดก็ ก็จะบอกว่ารหัสถูกแล้วเหรอปืนเวลเจ็ดอ่ะมันอัพมันไปอัพกันได้ครับทุกคน โอเคผมจะกดให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน กดให้ดูไปทีละอันนะผมคลิปมันอาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมจะให้ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่านะผมที่ตั้งราคามามันแพงเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออที่ผมจะบอกว่าแค่ไม่มีปืนเลเวลเจ็ดราคาก็ถูกแล้วเหรออะไรเงี้ยคือ คือคุณมองแค่แค่คุณจะซื้อแค่ปืนเลเวลเจ็ดคุณไปอัพเอาเองยังจะดีกว่าหรือเปล่านะผมก็ นะครับผมก็มันมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะผม ถ้าจะซื้อแค่ปืนเลเวลเจ็ดซื้อรหัสที่มีแค่ปืนเลเวลเจ็ดคุณไปซื้อรหัสที่มีของ rare เยอะๆแล้วก็มีของที่แบบ คนเขาฮิตๆกันเยอะๆจะไม่ดีกว่าหรอเนี่ย ผมผมพูดตรงๆเลย ของบางอย่างเขาไม่เอากลับมาขายนะครับผมเออแล้วรหัสบางรหัสมันมันมีของ rare เยอะอย่างเงี้ยเออมัน มันน่าสะสมกว่าปืนเลเวลเจ็ดเนี่ยปืนเลเวลเจ็ดเดี๋ยวมันก็เอากลับมาขายนะ แล้วเราสามารถซื้อกล่องอัพตอนไหนก็ได้นะเออ มาดูของกันเลยนะผมของผมจะกดไปเรื่อยๆนะผมให้ดูทุกชิ้นทุกอย่างเลย ว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่ผมตั้งราคามา ผมตั้ง แปดพัน เห็นคนบอกว่าแพงนะมีคนบอกว่าแพงก็ หรืออาจจะแพงจริงๆก็ได้แหละแต่ว่า สำหรับผมแล้วแม่งผมเล่นมา สามปีกว่านะผมเกือบสี่ปีนะ คือของผมก็เติมมาแบบ เยอะพอสมควรนะทุกคนดู ของที่คนอื่นเขาฮิตๆกันก็มีทุก มีแทบทุกอันไม่มีแค่หมวก เอฟ นะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นผมยังไม่เล่นนะครับผมช่วงที่ว่าหมวก เอฟ เข้าอ่ะผมยังไม่ได้เล่นนะตอนนั้น หรืออาจจะเล่นแล้วแต่แต่ผมยังไม่ได้รู้จากเติมไม่ไม่รู้จากการเติมไงช่วงนั้นตอนนั้นอ่ะ ดูเอานะครับผม ดูยังเลื่อนไม่หมดเลยอ่ะนี่ขนาดผมรีคลิปให้มันเร็วนะเนี่ยทุกคน คือของมันเยอะจัดนะผมโอเคหมดไปแล้วมาดู หน้ากากกันบ้าง ดูดู ดูเสื้อกันต่อเลยนะครับผมทุกคน ถ้ามีเสียงนกร้องก็ขออภัยด้วยนะพอดีคนที่หอเขาเลี้ยงนกนะครับทุกคนก็ อย่าว่ากันเนาะครับผม เสียงมันก้องไปก็ขออภัยด้วยนะผมพอดีห้องมันโล่งนะผมไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรขวางเลยมันก็จะเสียงก็ก้องหน่อยเนาะ โอเคมาดูเสื้อกันเลยนี่ คือของหายากบางชิ้นผมมีหมดเลยอ่ะทุกคนไม่ต้องอะไรมากมายเลยอ่ะ คือเอาแค่ทรงผมแค่เปิดให้ทรงผมให้ดูเมื่อกี้นี่ก็คุ้มไปแล้วนะผมว่า มาดูมาดูเสื้อกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวหาว่าแพงอีกเนี่ยกล้ามทองก็มีเนี่ย คุณซื้อรหัส ราคา ดีกว่าจะแบบเอาเงิน สองสามพัน ไปให้คนเกรียนอย่างนี้นะ คือรหัสนี้ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเกรียนนะผม เป็นรหัสปั้น มาจากมือผมเองเลยเนี่ย ดูชื่อ ดูชื่อก็รู้แล้วผม เป็นชื่อช่อง YouTube ผมนะครับผม ชื่อในเกมอ่ะ เป็นชื่อช่อง YouTube นะครับผม ผมตั้งเป็นชื่อช่อง YouTube ของผม แล้วก็รหัสนี้ผมเล่นมาตั้งแต่มไหนวะ ม มสี่หรือมห้านี่แหละ ตอนนี้ผมก็อายุ สิบเก้า จะยี่สิบ แล้วเดือนหน้าผมก็อายุ ยี่สิบ แล้วก็เล่นมา สามปีกว่าแล้วอ่ะทุกคน ก็นานอยู่ ส่วนแรงค์นะครับผม แรงค์ผมก็อย่างที่บอกนะผม ผมขึ้นตั้งแต่ซีซั่นแปดเป็นต้นมาเลยนะผม จนถึงปัจจุบันเลย ยกเว้นซีซั่นล่าสุดนะผมที่ยังไม่ได้ขึ้นนะ นอกนั้นขึ้นหมดแล้ว แรงค์ สี่ วี สี่ ก็ขึ้นทุกซีซั่นแล้วครับผม ดู ดูกันเลยว่า ตั้งราคา แปดพัน นี่มันแพงเกินหรือเปล่านะผม ใครสนใจก็อย่างที่บอกนะผม นี่เสื้อเลเวลเจ็ดสิบก็มีนะ ใครสนใจก็ทักเฟซไปนะผม เฟซ อภิดลจันดวงหรือว่าเซียงตานะครับผม มันเป็นชื่อเฟซผมอ่ะ นี่เป็นเฟซ ที่เชื่อมกับรหัสเกมนี้นะผม ผมขายยกเฟซเลยนะ อย่าเกรียนก็พอนะผม พวกเกรียนไม่เอานะผม ขอคนจริงนะ ถ้าจะมาเกรียนก็อย่างที่บอกนะ ผมอัดคลิปทุกการซื้อขายนะผม กูแจ้งตำรวจแน่นอนนะผม ถ้าจะมาเกรียนนะ ก็แค่นั้นแหละ ถ้าโดนโกงรหัสไปฟรีๆนะผม ผมบอกเลยมีมูลค่า แปดพัน บาทนะ รหัสเนี้ย ถึงโรงพักแน่นอนนะครับผม อืม โอเค นี่ชุดเรดไลท์อะไรก็มีหมดนะผม เสื้อเอซงเอซุสผมมีหมดเลย เสื้อสปอนเซอร์ เสื้ออะไรเงี้ยมีหมดเลย เสื้อนอนใช้ชุดนอนไซตามะพวกนั้นมี มีหมดนะครับผมทุกคน โอเค ให้ทุกคนดูเอาเองนะครับผม ผมจะไม่พูดเยอะ <laughs> คลิปอาจจะยาวหน่อยนะผม เพราะว่าอย่างที่บอกนะผม ผมจะให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะครับผมทุกคน เพราะว่าคนที่เขาตัดสินใจจะซื้อเขาจะได้แบบไม่ลังเลนะผม เพราะว่าเขาเห็นของหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ คือเขาจะกล้าตัดสินใจว่า เอ้ย มัน คุ้มตังกูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะผม ไม่ใช่ไปเห็นรูปภาพยืนถือ เอ เค มังกร ชูปีกอยู่ อ้าว ไอ้เหี้ยตั้งราคา เจ็ดพัน แปดพัน แล้วกูไม่รู้ว่าของข้างในมีอะไรบ้างอย่างนี้ก็มันแบบนั้นมันก็ เราเสียเปรียบนะผม เราเป็นลูกค้าเราเสียเปรียบ ผมรู้สึกเสียเปรียบนะ ถ้าเจอรหัสแบบนั้นนะผม คือเราไม่รู้ว่าของมีอะไรบ้างอะ รู้แค่ว่ามีท่า เอ เค มังกรอย่างเดียว มาตั้งราคา สามสี่พัน ห้าหกพัน อย่างนี้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นแต่ถ้า เอ เค มังกรแล้วชุดชุดมีแค่สิบชุดอะไรอย่างงี้ชุดไม่แรก็ชุดแรไม่มีอะไรอย่างงี้มันมันมันคุ้มไหมทุกคนคิดว่าราคาห้าหกพันมันก็ไม่คุ้มนะครับผมเอาตรงๆเนี่ยสู้ผมมาเปิดให้ดูทุกอย่างเลยอย่างงี้ไม่ได้นะผม คนที่จะซื้อจะได้ตัดสินใจถูกเลยเนี่ยจะได้แบบกล้าตัดสินใจเลยว่าจะเอาไหมอะไรอย่างงี้นะผม ขายยกเฟซเลยเฟซผมคือ เฟซนี้เป็นเฟซที่ผมเล่นตั้งแต่ม.ต้นนะครับผม ที่เชื่อมกับรหัสนี้นะ บางคนอาจจะสงสัยนะผมผมจะขายทำไมนะผม ผมไม่มีเวลาเล่นเลยนะผมแล้วผมรู้สึกเบื่อๆด้วยนะผมผม ตั้งใจทำงานมากกว่านะช่วงนี้ผมมีเวลาให้งานมากกว่านะผมไม่มีเวลาเล่น วันหนึ่งผม ผมไม่ได้เตะเลยนะผม <laughs> เอาจริงๆ สองวันบางทีสองสามวันไม่ได้เล่นเลยเข้าไปเล่นเกมเดียวก็เบื่อแล้วอะไรอย่างงี้เนาะผมผมก็เลยรู้สึกว่าจะเก็บไว้ทำไมวะเก็บไว้ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เติมเสียดาย ขายให้คนอื่นไปสานต่อดีกว่าอะไรอย่างงี้นะผม จะดีกว่านะ เนี่ยกางเกงเลดไลท์กางเกงปีกนกอะไรผมมีหมดเออโอเคกางเกงที่เขาฮิตๆกันกางเกงยากุซงยากุซ่าผมก็มีหมดเลยนะผม มาดูรองเท้านะผมรองเท้าก็ รองเท้าเนี่ยรองเท้าอีเปิมก็มีนะครับผม รองเท้าแตะผมมี ทุกสีหรือเปล่าวะเกือบทุกสีนะผมไม่ทุกสีแต่เกือบทุกสีแต่ว่ารองเท้าแตะสีน้ำเงินผมมีนะผมที่เขาฮิตฮิตกันอะ แล้วก็รองเท้าเทควันโดผมก็มีนะ ดูเอานะครับผมตั้งราคา แปดพัน นี่แพงเกินหรือเปล่า <laughs> ถ้าแพงเกินก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ผมลดผมลดได้อยู่นะผมแต่แต่ราคา ผมตั้งไว้ แปดพัน นะแต่สามารถลดได้นะ ทักมาคุยในเฟซเอานะผมถ้าจะลดราคาจะอะไรจะถ้าใครสนใจจะซื้อนะ นี่มาดูคอลเลกชันที่ผมยังไม่ได้เปิดบ้าง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่แฟชั่น ไอชุดที่เป็นชุดรวม โอเคครับผมดูชุดผู้ชายเสร็จมาดูผู้หญิงต่อนะผม ของผู้หญิงมีอะไรบ้างนะผม ไม่ได้มีแค่ของผู้ชายนะของผู้หญิงผมก็มีเยอะนะผม ชุดผู้หญิงผมก็มีเยอะนะก็มีให้เล่นเยอะเลย คือรหัสนี้ ซื้อได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเอาเอาตรงๆนะผม คือซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับผม มี TikTok ผู้ติดตามหนึ่งแสนด้วยนะผม สามารถเอาไปทำคลิปลงคลิปได้ด้วย TikTok ไม่ได้ติดแบนไม่ได้ติดอะไรเลยนะผมคือเป็น TikTok ที่ใสสะอาดนะผมลงคลิป ไม่ติดเรทสักอันนะครับผม
ดูเอานะครับผม สมราคาไหม ถ้าไม่สมก็ขออภัยนะครับผม แปดพัน ครับ แปดพัน ใครสนใจ inbox มาเลยนะผม เฟซอยู่ใต้ลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปนะครับผม ถ้ามันปักได้นะ ถ้ามันใส่ได้ ถ้าใส่ไม่ได้ก็เฟซที่ผมให้ไว้ตรงหน้า ตรงหน้าคลิปอะ ตรงช่วงแรกๆของคลิปนะผมก็ไป รีกลับไปดูเอานะครับผม โอเค ดูเอาแล้วผม ผมจะไม่ค่อยพูดนะผมเหนื่อยแล้ว ผมพูดเยอะแล้ว <laughs> ก็ ให้คลิปมัน บรรยายเอานะครับผมว่า คุณจะตัดสินใจซื้อดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ในราคาเรทราคา แปดพัน นี่มัน คุ้มหรือเปล่าก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผม แต่ไม่เอาพวกเกรียนนะครับผม ขอคนจริงๆนะครับผม คนที่แบบจะซื้อจริงๆอ่ะ อยากได้จริงๆอะไรอย่างนี้ หารหัสเล่นจริงๆอย่างเงี้ย ถ้าใครที่จะมาซื้อไปขายต่อแล้วมาต่อราคาถูกๆ ไม่ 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 ไม่มีนะผม ผมไม่ ผมไม่ขายถูกอยู่แล้ว ผมตั้ง แปดพัน แล้ว ใครที่งบเยอะๆหน่อย รหัสนี้ผมบอกเลยน่าสนใจนะผม คือไม่ได้มีแค่ชุดนะผม สกินปืนคือสกินปืนหลักมีครบหมดเลยนะครับผมทุกคน แค่ไม่มีปืนเวลเจ็ดแค่นั้นเองนะผม ปืนอัปเกรดเวลเจ็ดแค่นั้นเอง นอกนั้นมีครบหมดเลยนะผม สกินปืนเอา สกินปืนหลักอะที่เขาใช้กันเยอะๆ ก็คือได้รหัสนี้ไปคุ้มแน่นอนนะผม บอกตรงๆว่าคุ้ม แปดพัน คุณเติมไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก เอาตรงๆ ได้รหัสนี้ราคา แปดพัน เหมือน เหมือนถูกหวยอะ เอาตรงๆ ยังไม่หมดนะครับผม ดูดูมันของมันต้องเยอะขนาดไหนว่ามันต้องเลื่อน ขนาดรีคลิปด้วยนะเนี่ย ยังเลื่อนไม่สุดเลยสักทีเลยเนี่ย ของมันต้องเยอะขนาดไหนอะท่านผู้ชม
แล้วจะหาว่ารหัสแพงเนาะคนเรางง ของเลือดเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังไม่จบเลยเนี่ย ขนาดตีคลิปด้วยเนี่ย โอ้ ให้ดูทุกอย่างครับผม เพื่อการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยนะผม ดีกว่าจะไปจ่าหน้าซองเป็น เอ เค ถือ เอ เค มังกรเลเวลเจ็ด แม่งของ <laughs> ของในรหัสมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ เออ อย่างนั้นมันก็ไม่เอานะผม เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เราจะกล้าเสี่ยงซื้อไหมล่ะ เนี่ยดูแบบนี้ดีกว่านะผม จะได้กล้าซื้อนะผม จะได้กล้าตัดสินใจหน่อย ไม่ใช่ยืนถือ เอ เค มังกรฟ้าเวลเจ็ดกระบอกเดียว บอกราคา เจ็ดพัน โอ้โห อย่างนั้นก็ไม่เอา <laughs> แบบนั้นผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคน ราคา เอาถ้าซื้อมาเอามีแค่ท่า เอ เค มังกรเวลเจ็ด อันเดียวซื้อมาราคา เจ็ดพัน เอาชุด ชุดมีแต่ชุดบอทให้ใส่ เอา มันคุ้มไหมล่ะคุณวะ <laughs> คุ้มดิ คุ้มคน คนขาย คนซื้อขาดทุนยับ นี่ครับผม ส่วนพวกอะไรบัตรเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อผมก็มีอยู่ เยอะพอสมควรนะผม บัตรเปลี่ยนชื่อเจ็ดใบ หินแปลงร่างสิบ เอ้ย เจ็ด เก้า เอ้ย เจ็ดก้อนหรือกี่ก้อนวะ เจ็ดก้อนมั้ง เมื่อกี้ดูไม่ทัน มาดู skin ปืนนะผมนี่ บอกเลยว่า skin ปืนหลักที่เขาใช้กันนะมีครบเลยนะทุกคน แค่ไม่มี skin ปืนเลเวลเจ็ดแค่นั้นเองนะผม skin ปืนอัปเกรดเลเวลเจ็ด นอกนั้นก็คือดีคือดีหมดเลยนะผม ขออภัยนะผมที่เสียงนกร้องก็อย่างว่านะผมคนที่หอเขาเลี้ยงนกนะครับผมทุกคนที่หอพักผมเขามีคนเลี้ยงนก ถ้าเสียงนกร้องเข้าก็ขออภัยด้วย ดูเอานะผม skin ปืนคือ skin ปืนหลักคือครบอะ แล้วจะบอกเพลงได้ยังไงอะ <laughs> มันก็สมราคานะผมว่าเอาตรงๆ แล้วคือมันมี TikTok ผู้ติดตามหนึ่งแสนด้วยนะ คือมันก็ต้องมันก็ต้องร้องราคาเป็นสูงๆหน่อยนะครับทุกคน TikTok ผู้ติดตามแสนก็ไม่ใช่จะทำง่ายๆนะ ทำยากเหมือนกันนะ โอเค skin ปืน เอ อาร์ ดูดิ skin ปืนส่วนมาก skin ปืนที่ผมเน้นจะเป็นลั่นสองนะผม คนส่วนมากเขาก็ใช้ลั่นสองกันนั่นแหละ เอาตรงๆ skin ปืน เอ อาร์ เอยลูกซองเอย เอ็ม พี เอยอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาใช้ลั่นสองกันทั้งนั้นนะครับ ผมก็จะเน้นเป็น skin ลั่นสองกันส่วนมาก เปิดให้ดูทุกอย่างเอาตรงๆไม่ปิดบังไม่อะไรสักอย่างเลยเนี่ยให้ดูทุกอย่างเลย ยกเว้นให้ดูรหัสนะครับผม <laughs> ดูรหัสไม่ได้เฮียแต่กูโดนเกลียนนะ ดูดิ skin ปืนคือน่าเล่นนะ skin ปืนลั่นสองหมดเลยนะทุกคน แล้วบอกเพลงแล้วแปดพันเพลงโอ้ยแปดพันหาได้ที่ไหนอะอย่างเงี้ยไปเติมได้ที่ไหนอะ กูจะเติมได้ขนาดนี้หรือเปล่าเราแปดพันอะ รหัสนี้ผมเติมหมด ประมาณ รหัสนี้ผมเติมหมดประมาณเท่าไหร่วะ แต่ที่รู้ๆนะผมเติมแสนอัพแน่นอนนะผมเพราะว่าผมเล่นมาสามปีแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละครับก็คือเติมมาตลอดอะ ก็น่าจะแสนอัพแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้แสนเท่าไหร่นะผมก็ เรื่อยๆนะผม รหัสราคารหัสราคาหลักไอ้รหัสเติมเป็นแสนขายแปดพันคนคิดดูดิมัน มันมันห่างกันมากเลยนะ เป็นเศษเสี้ยวของแสนเลยนะแปดพันอะ <laughs> ถ้าถ้าบอกว่าห้าหมื่นยังพอทนนะไอ้นี่แปดพันเนี่ยยัง ยังร้องเพลงอีกเหรอเนี่ยดูของดิ ดูของผมดิของก็ไม่ได้ ขี้หลายขี้เหร่อะไรนะผมสำหรับราคาผมว่ามันเหมาะกันแล้วนะ มันแมทกันแล้วนะกับราคา เดี๋ยวยิ่งมีเชื่อมกับติ๊กผูกกับ TikTok ผู้ติดตามแสนนะผม แล้วก็อีกอย่างก็คือยกเฟสด้วยยกเฟสที่ผมที่มีความทรงจำอะไรต่างๆตั้งแต่เด็กของผมมาเลยนะผม ผมยกเฟสขายยกเฟสเลยนะ คือผมถามว่าผมเสียดายผมเสียดายนะผมแต่ว่า ผมไม่ได้เติมขั้นผมไม่ได้ค่อยได้เล่นแล้วผมกลัวผมไม่ได้เติมขั้นอะไรอย่างนี้แล้วมันน่าเสียดายกว่านะผมทุกคน ก็เลยจะปล่อยดีกว่านะผมดีกว่าเก็บไว้แล้วไม่ได้เล่น ก็คือจะเลิกเล่นไปเลยนะผมหรือถ้ามีโอกาสก็อาจจะไปซื้อรหัสใหม่มาเล่นนะผม แต่น่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละคือมันเบื่อมากเลยมัน เราทำงานด้วยนะทุกคนแล้วแล้วแบบ มันไม่มีเวลาเอาตรงๆไม่มีเวลาเลย โฟกัสเรื่องงานนะครับปัจจุบันนี้ ดูท่าเต้นท่าทางก็ คือ เยอะนะครับผม จะไม่มีแค่ท่าในสิทธิ์ขั้นสูงบางท่านะผมที่ผมไม่ได้เติมตอนยุคแรกๆอ่ะ แล้วก็ท่าปักธงที่ไม่มีนะผมมันแพงนะครับ เพราะถ้าจะเอารหัสปักธงราคา แปดพัน ก็เกินไปนะ ให้ดูทุกอย่างครับผมไม่ต้องห่วงว่า ว่าจะไม่กล้าตัดสินใจนะผม นี่คือดูแล้วตัดสินใจได้เลยนะผมว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะผมคือ เปิดให้ดูทุกอย่างนะผม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเข้าไมค์เข้าอะไรก็ขออภัยทุก คนด้วยนะผม คือตรงที่ผมอยู่มันก็ไม่ใช่ห้องเก็บเสียงหรือห้องอะไรนะผมก็ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้านะผม ดูเอานะครับผม นี่คือรีวิวครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะผมยังไม่ ยังไม่จบเลยครึ่งชั่วโมงยังรีวิวไม่จบเลย <laughs> คือของมันเยอะมากแล้วคือผมรีคลิปให้เร็วขึ้นแล้วด้วยนะ คือผมรีคลิปให้เร็วขึ้นแล้วแบบรีสุดเลยอะ ส่วน skin รถนะผมไม่ต้องพูดถึงนะผมมีเป็นยี่สิบคันนะ <laughs> คือมันจะเยอะเวอร์อะไรขนาดนั้นนะผมดูดิ โอ้ยเยอะเกิน <laughs> ดูเลย แอร์บอร์ดมาดูแอร์บอร์ดกันนะผมแอร์บอร์ดนี่ก็เยอะจัดนะครับผม นักสะสมบ่นี่ แปดพันครับแปดพันนะครับผม ใครจะซื้อก็ inbox มานะผมเฟซ ที่อยู่หน้าคลิปอะ มาดูร่มกันบ้างนะผมร่มมีร่ม ดีแท็ก นะผมที่ดูเท่หน่อยนะผม ส่วนร่ม เอซุส ไม่มีนะมีแต่ร่ม ดีแท็ก นะครับผมร่ม เอ เอส ก็ไม่มี แต่ผมว่าร่มไม่ใช่ปัญหาหรอกพวก skin ปืนพวกชุดมากกว่าที่เป็นปัญหานะผม มาดูตรากันบ้างผมตราสัญลักษณ์ก็ประมาณนี้นะผมตราสัญลักษณ์ โอเค จบการรีวิวไปที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนคุณจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจเอาเองแล้วนะผมว่ามันคุ้มหรือเปล่าครับผมสำหรับรหัสราคา แปดพัน เรทราคา แปดพัน นะผม ยกเฟซ ยก TikTok ผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่าก็คิดเอานะผมคุ้มไหม ก็คือผมรีวิวให้ดูหมดทุกอย่างแล้วนะผมเอาตรงๆเลยก็ สำหรับผมในความคิดผมนะผมถ้าผมเป็นคนที่ไม่มีรหัสเล่นแล้วผมหาซื้อแล้วผมมีงบ ราวๆเนี่ยงบหมื่นนะผม ผมเอานะ แปดพัน ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะผมเพราะว่าของมันของมันมีให้ ให้ใช้แบบเหลือเฟือเอาตรงๆแล้วทุกคน คือของมันมีแล้วอ่ะของไม่ต้องมีแล้วอ่ะของมันมีแล้วนะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวรหัสราคา แปดพัน นะผม จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามใจท่านผู้ชมตามใจคนที่ สนใจจะซื้อหรือไม่ซื้อนะผม ก็อย่าคอมเมนต์ด่าแล้วกันนะผมไม่ซื้อก็ หุบปากหุบมือไว้นะผมไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้อง ด่าอะไรนะครับผม <laughs> ผมมารีวิวสำหรับ ใครเผื่อมีใครอยากได้อะไรอย่างนี้นะผม ส่วน คิว ดี เอส ก็ไปปั้นเอาเองก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นนะผม ก็ ประมาณนี้นะผม ก็ซีซั่นที่แล้วรหัสนี้ผมเล่นไปแค่สองร้อยกว่าเกมอ่ะคือแต่ว่าขึ้นแดงนะ แต่ว่าเล่นน้อยมากนะผมคือ มันสื่อได้เลยว่าผมแทบจะไม่ได้เล่นนะครับทุกคนซีซั่นนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยมั้งถ้าจะไม่ผิด ผมยังไม่ได้เข้าเกมด้วยซ้ำนะ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผม ถ้าสนใจก็ inbox มาเลยนะผมทักเฟซ ที่อยู่หน้าคลิปมาเลยโอเคไปละบ๊ายบาย